ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับ ช่องเทนโดสนาวและ Super Robot Wars 30 ครับใกล้จบเนื้อเรื่องหลักเต็มทีแล้วนะครับ mission นี้เป็น mission รองสุดท้ายนะครับ ไปครับลุยกัน ก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นบนโลกนะครับ ทางพวก Quester ก็บุกโลกในหลายๆจุด ก็มีทหารของกองกำลังสหพันธ์โลกมาป้องกันนะครับ แต่ดูแล้วจะ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ บนพื้นดินยังไงบนอวกาศก็อย่างนั้นนะครับ <laughs> นี่คือทหารซานสกาอะไรก็มาช่วยกันป้องกันหมดเลยนะครับ กลายเป็น เรื่องของคนบนโลกกับ มนุษย์ต่างดาวแล้วตอนนี้ณห้องประชุมยานเดสเตรเจอร์ทุกคน ตามที่ได้แจ้งให้พวกคุณทุกคนทราบแล้ว วันนี้เวลาเที่ยงตรง พวกเราจะเข้าสู่ พื้นที่ของ พวก Quester พวกเราจะปฏิบัติการนี้ด้วยการกำจัดเมจิสเตอร์ คนที่พวกเราเชื่อว่าเป็นผู้นำของเหล่า Quester พวกเรามาได้ที่นี่ก็เพราะว่าคุณพาพวกเรามานะกัปตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อต่อสู้ร่วมกับคุณ จนถึงนาทีสุดท้าย เพื่อปกป้องโลกของเรา เพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนจักรวาล ถึงอย่างนั้นก็ตาม ฉันมีบางอย่างที่จะต้องพูด ขอบคุณนะ ทุกๆคน <laughs> คุณมิสบะครับ ฉันขอยืมพลังของพวกคุณทุกคน เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน รับทราบ โอ้โห ภาพนี้ไม่เป็นปกได้ยังไง <laughs> ได้เวลาแล้วสินะ มีคนไม่ยอมให้เข้านะครับ พวกเควสเตอร์ มากมายอะไรขนาดนั้น ฉันก็เดามาแล้วนะว่าพวกมันคงไม่ปล่อยให้เรา บุกเข้าไปอย่างง่ายดาย แต่ว่านี่มันพวกเราจะเสียเวลาอย่างมากกับการพยายามเจาะผ่านศัตรูเหล่านี้ไป ผู้บัญชาการมิสุบะครับ เดสเตรเจอร์จะนำด้วยการพุ่งเข้าไปใส่ กลุ่มศัตรู ขอให้เรือทุกลำช่วยสนับสนุนด้วย การโจมตีของศัตรูหนาแน่นเกินไปครับ และการพยายามทำลายแนวหน้าของพวกมัน อันตรายเกินไป บ้าจริง เราต้องส่งหน่วยเคลื่อนที่ของเราแล้วลงไปลุยโดยตรง พวกเราไม่มีเวลาพอขนาดนั้น ยิงกำลังเสริมงั้นเหรอ นั่นมัน ทุกคนเปิดฉากการโจมตีทุกอย่างอยู่ในมือลูกแล้วนะอุโซ่ ทุก unit พุ่งเข้าใส่ช่วยเหลือพันธมิตรของเราและต่อสู้กับศัตรูคอร์เนเลียเฮ้ยอิชินานะตามฉันมาเลยชวาสนี่คือทีมเจกันจะคอยให้ความช่วยเหลือทางอากาศมุซาชิแกมาด้วยเหรอแล้วก็บ้าเอ้ยชวาสด้วยแล้วนั่นนะทุกคนต้องทุ่มเต็มกำลังโอ้จะต้องตื่นเต้นกับเรื่องนี้แน่ๆครับคุณปูไปกันเจกันทีมห้ามถอยหลังเด็ดขาด กัปตันยาโกะด้วยเหรออนาคตของมวลมนุษยชาติ ขึ้นอยู่กับ SRW 30 แล้วเราจะต้องเปิดเส้นทางให้พวกเขาให้สำเร็จจงได้อันโคมิเนะก็อยู่ที่นี่ ทุกคนมาช่วยเราถูกต้อง พวกนายต้องมุ่งหน้าไปและแบกรับความหวังของพวกเราไว้ ท่านผู้ว่าการไฟ รีบเข้าผู้บัญชาการมิสุบะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้ว รับทราบค่ะยานรบทุกลำ มุ่งหน้า กองกำลังของศัตรูมุ่งโจมตีเดรสเตเจอร์ครับพวกเราไม่สามารถทนการโจมตีขนาดนี้ได้พลเรือเอกมูบารัก จากนี้ไปอำนาจการสั่งงาน ขึ้นอยู่กับนายแล้ว ท่านผู้ว่าการไฟ ท่านผู้ว่าการไฟคะฉันจะรับการโจมตีให้เอง พวกเธอจงมุ่งหน้าต่อไป แต่ว่า เลิกเป็นห่วงฉันสักทีเรือของเธอคือสิ่งสำคัญสำหรับแผนทั้งหมดนี้ แต่ว่า เธอลืมไปแล้วหรือไงเองก็ยอมเสี่ยงชีวิตมาที่นี่เหมือนกันแต่ คุณมิซึบะเดสเตรเจอร์มุ่งหน้าเต็มกำลัง เรือรบทุกลำ มุ่งหน้าตามรูปแบบ เดรสเตรเจอร์เดินหน้าเต็มกำลัง โอ้โห ตายเลยนะครับ ท่านผู้ว่าการไฟขอบเขตมิติกำลังบิดเบี้ยวในบริเวณใกล้เคียงของเรือของพวกเราทั้งหมดค่ะเส้นทางไปสู่พื้นที่ส่วนย่อยกำลังเปิดขึ้นครับเรือทุกลำ เริ่มปฏิบัติการ Operation Over 30 ในทันที ประตูสู่การเผชิญหน้ากับเควสเตอร์เปิดออกแล้วเหล่าฮีโร่ของพวกเรามุ่งหน้าสู่เวทีการประลองครั้งสุดท้ายของพวกเขาซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยปณิธานอันแน่วแน่ เผชิญหน้ากับยมทูต นี่คือช่องว่างมิติสินะ จากการวิเคราะห์ของหัวหน้าเมวี่สภาพแวดล้อมบริเวณนี้ยังคงคล้ายกับภายนอกค่ะงั้นที่ไหนสักแห่งในที่นี้หัวหน้าของเจ้าพวกเควสเตอร์เดอะแมจิสเตอร์กำลังรอเราอยู่สินะถ้าอย่างนั้นยังไงก็ตามก่อนที่พวกนายจะไปถึงเขา มีคนมารอต้อนรับนะครับ พวกเควสเตอร์ปรากฏตัวแล้วค่ะก็คิดไว้แล้วแหละว่าพวกนี้คงไม่เมินเฉยต่อการบุกรุกของเราปลดปล่อย unit ทั้งหมดทันที หุ่นเจ้าพวกนั้นมีเยอะมากเลยนะดูเหมือนพวกมันจะต้องการชัยชนะมากกว่าเราอีกนะเนี่ยคาโลเลียมมีทางไหนบ้างไหม ที่นายสามารถขอการพักรบจากพวกนั้นได้อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนอื่นเช่นนายที่เกิดความสงสัยในการกระทำของมาจิสเตอร์แม่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆพวกนายอาจจะหมายถึงว่าความรุนแรงมันจะไม่ใช่คำตอบเดียวที่มีพวกนายเป็นอย่างที่ฉันหวังไว้จริงๆจะถามได้หรือยังล่ะเฮ้ย <laughs> ถ้าจะฟังฉันหน่อยนะพยายามอย่าทำตัวสูงส่งและท้าทายพวกนั้นเหมือนที่แกทำกับเรามาตลอดเข้าใจไหมฉันเองก็ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าเอาเถอะคอซาผู้ที่เป็นดังดาบและโล่ให้เหล่าเควสเตอร์กรุณาฟังให้ดีตามที่พวกนายรู้ฉันคือคารูเลียมวอลและครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นผู้นำของพวกนายฉันรู้ว่าพวกนายบางคนเคยจ้องมองแสงที่ส่องออกจากกาเวลินโดยความเคารพเข้าเรื่องสักทีเถอะเฟย แต่ก็ดูเหมือนพวกนั้นฟังอยู่นะจากที่ฉันได้ปฏิสัมพันธ์กับมนุษยชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่า SRW 30 ฉันรู้สึกว่าฉันได้รับสัจธรรมใหม่แล้วและนั่นทำให้ฉันเริ่มตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของตัวฉันเองและธรรมชาติของพวกเราเหล่าเควสเตอร์และเพื่อหาคำตอบที่ยอดเยี่ยมฉันมาที่นี่พร้อมกับพวกเขาเพื่อพบกับแมจิสเตอร์เอาเป็นว่าพวกนายช่วยเปิดทางให้เราได้ไหมขอกันอย่างนี้เลย <laughs> ถ้าพวกนายต้องการฉันก็อนุญาตให้พวกนายไปกับเราได้มันเหมือนไม่ค่อยขอเท่าไหร่นะ โอ้โห เป็นไงล่ะคำตอบ โอเค ได้รับคำตอบแล้ว ดูเหมือนว่าคำพูดของคารูเลียมเนี่ยจะไปไม่ถึงพวกนั้นนะ พวกเขาก็คงเหมือนฉันแหละ สายเลือดอันน่าภาคภูมิใจของเผ่าพันธุ์กาแล็กซี่ที่ 12 เผ่าพันธุ์ของวาโลกาความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาทำให้พวกเขาได้รับการอนุมัติให้เป็นทีมต่อสู้ของเหล่า Quester นั่นก็หมายความว่าเหมือนอย่างนาย พวกนั้นอาจจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการควบคุมจิตใจใช่ไหมช่างน่าเศร้าอะไรเช่นนี้ พวกเขาไม่ได้ไตร่ตรองถึงการกระทำของพวกเขาเองเลย ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะทำลายโซ่ตรวนของเขาได้ แคลูเลียม พวกเราต้องไปนะมิสบะ เพื่อเข้าถึงความจริง และปกป้องอนาคตของโลก การเดินทางของเราต้องไปจบลงเพียงเท่านี้ นั่นสิคาลูเลียม ได้ใจพวกเราไปเลย ไอ้นี่มันขโมยคำพูดดีๆไปทั้งหมดเลยว่ะ <laughs> พี่หมื่นเองไม่ต้องไปอิจฉาอะไรเขาก็ได้นะ ขอโทษนะพี่หมื่นช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ว่าแต่นายเริ่มสนใจเรื่องพวกนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มันฉันหมายถึงว่าพวกนายเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับพวกเรานะวันนี้กำลังชมกันอยู่นะแหมพี่หมื่นเอาเถอะเพื่อเข้าใกล้ความจริง และเพื่อปกป้องอนาคตของมวลมนุษยชาติ ลุยกันเลย ตามนั้นทุก unit เริ่มโจมตี เราต้องบุกทะลวงแนวป้องกันของศัตรูและเดินหน้าต่อไป ฉันเชื่อมั่นว่าที่สุดปลายทางนี้จะเป็นอนาคตของมนุษยชาติ โอเค Victory Condition เป็นกำจัดศัตรูทั้งหมดนะครับ เดินเครื่องยนต์ ปกป้องหน่วยของเราจากการโจมตี และเปิดเส้นทาง ท่านผู้ว่าการไฟค่ะ ฉันสัญญาว่าเราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ น่าเสียดายนะ ที่พวกนายเรียกตัวเองว่าเป็นผู้แสวงหาความจริง ทั้งๆที่เห็นได้ชัดเจนแล้ว ว่าไม่เคยเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญอย่างแท้จริงเลย ใครก็ตามที่คิดเอาแต่ใจตัวเอง เป็นต้นเหตุทำให้พวกเขามีสิทธิ์ที่จะปลิดชีวิตศัตรูทั้งโลก เราจะต่อสู้เพื่อเอาชนะศัตรูคนนั้น เอาเถอะท่านผู้ว่าการจริงๆ ฉันก็วางแผนจะแก้แค้นนายให้สาสม เมื่อความสงบสุขมาถึง แต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องจะออกมาแบบนี้เธออย่างนั้นคุณก็ไปรอในชีวิตหลังความตายเถอะอีก 80 ปีข้างหน้า เมื่อผมไปถึงที่นั่น คุณจะบอกความคิดของผมให้ฟัง ได้ยินผมใช่ไหมเหล่า Quester ความกล้าหาญของเราจะไม่งอหรือหักต่อหน้าคนอย่างพวกนาย พลังแห่งการต่อต้าน นั่นคือความกล้าหาญที่แท้จริง ฉันจะสอนพวกนายเอง
来ないならこっちから行くぜ。ガジェットツール、ボルティングドライバー。
โอเคกำจัดศัตรูไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ มันก็มีพวก ตีตลบหลังเรามานะครับกำลังเสริมของศัตรูเข้ามาจากด้านหลังค่ะ ให้ตายเถอะจำนวนมหาศาลขนาดนั้นคืออะไรนะ พวก Quester มันก็จริงจังที่จะถล่มเราเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูเหมือนว่ามาจิสเตอร์ตั้งใจที่จะส่งกองกำลังทั้งหมดมาต่อต้านเราที่นี่นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนี่ อะไรฮะ ฉันเห็นด้วยนะ ถ้าเขาส่งทุกอย่างออกมาที่นี่ งั้นก็หมายความว่า นี่คือทั้งหมดที่เขามีแล้วใช่ไหม มองโลกในแง่ดีนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถใช้ทุกสิ่งที่จำเป็น และมั่นใจว่าเราจะชนะที่นี่ เราจะทำอย่างนั้น และแน่นอนโดยพื้นฐานแล้วนั่นคือชัยชนะของพวกเรา เดี๋ยวนะ ยังไงซะกองกำลังขนาดนี้ที่มาเผชิญหน้ากับเราอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ แคลูเลียม ตั้งสติให้ดี มองไปข้างหน้าและเดินหน้าต่อไป แล้วนายจะพบความหวัง ดูเหมือนว่าฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว การตัดสินใจของฉันที่มาอยู่กับพวกนายมันถูกต้องแล้วจริงๆ ให้ตายเถอะคารูเลียม เอาละเราควรจะมาทำอะไรบางอย่างให้มาจิสเตอร์นั่นดูหน่อย เข้าใจแล้วล่ะพี่มืนเราต้องเดินหน้าต่อไป จนกว่าจะถึงเขา แล้วฉันก็จะบอกแมจิสเตอร์ว่าในโลกนี้มีความจริงเกินกว่าที่เขาสอนไว้ โอเค Victory Condition กลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ Defeat all enemy เราจะสู้เพื่ออนาคตของเราเพื่อประโยชน์ของทุกคนที่เชื่อในตัวเรา และด้วยเหตุนี้เราจึงแพ้ไม่ได้ ระวังตัวไว้เถอะพวก Quester ตั้งแต่ฉันมาถึงโลกใบนี้ ตั้งแต่ฉันได้พบกับ SRW 30 ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย ฉันต้องการแบ่งปันสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้กับแมจิสเตอร์เพื่อให้แมจิสเตอร์รู้ว่าความจริงบนโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่เราไม่รู้จัก พวกแกสามารถปรุงแต่งการกระทำของพวกแกได้ตามที่แกต้องการ แต่สุดท้ายแล้ว พวกแกก็ยังใช้กำลังเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการอยู่ดี มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับฉันนี่หว่า <laughs> ดีละนั่นคือวิธีที่เราจะทำนั่นคือเส้นทางของฉัน เส้นทางของฉันตลอดไป เอาละเจ้าพวก Quester เรามาที่นี่เพื่อต่อสู้กับพวกแก เรามาที่นี่เพื่อปกป้องความเป็นไปได้ของอนาคต พวกเราไม่มีวันที่จะให้พวกแกหยุดมันได้ ในเมื่อตะกละของพวกแกเองก็มีช่องโหว่ใหญ่เท่ากับเดรสเรเจอร์เลย <laughs> นานๆโคจิเล่นมุกทีนะครับ ยืนยันว่าศัตรูถูกกำจัดทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหลือใครที่คอยปกป้องแมจิสเตอร์แล้ว งั้นก็ถึงเวลาที่จะไปกำจัดแมจิสเตอร์แล้วสินะ ยังไงฉันก็ต้องพยายามพูดคุยกับมาจิสเตอร์ก่อนเป็นอันดับแรก คุณมิซึบะ การเดินทางของพวกเราแสดงให้เราเห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่ามนุษย์ช่างโง่เขลาเสียเหลือเกิน และนั่นรวมไปถึงพวกเราด้วย แต่ฉันก็ยังเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าที่มนุษยชาติยังสามารถเอาชนะปัญหาทั้งหมดได้ เพราะว่าเรารู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด และนั่นคือเหตุผลที่ฉันคิดว่าเราต้องคุยกับมาจิสเตอร์ก่อน ฟังสิ่งที่เขาเชื่อว่านั่นคือมนุษยชาติ และต้องทำเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับมนุษยชาติสินะ นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของเรามาโดยตลอด ใช่ เราต้องก้าวไปข้างหน้า เพื่อหยุดยั้งแผนการของเหล่า Quester ที่จะกำจัดมนุษยชาติทิ้ง แต่ เราอาจจะหาเส้นทางที่ดีกว่านั้นได้ เพื่อให้เราทุกคนได้เดินไป และนั่นจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายอย่างแท้จริงสำหรับเหล่า SRW 30 ดังนั้นฉันขอพูดซ้ำอีกครั้งในสิ่งที่ฉันเคยพูดก่อนการเริ่มต้นภารกิจนี้ ฉันมีคำสั่งเดียวสำหรับพวกคุณทั้งหมด การที่จะรับประกันความสำเร็จของภารกิจนี้ เราต้องทุ่มสุดกำลัง และนอกเหนือไปจากนั้น ฉันมีเพียงคำขอเพียงข้อเดียว นั่นคือรอดชีวิตมาให้ได้ เอาชีวิตรอดกลับมาหาคนที่รักคุณ และคนที่คุณรัก เหล่า SRW 30 พวกเราทุกคนจะรวมพลังเป็นหนึ่ง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกเราเริ่มขึ้นแล้ว ก็สำหรับ mission ต่อไปเป็น mission สุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ